ไม้ในกระถางเนี่ยดินปลูกเนี่ยจะมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก ก็คือถ้าดินไม่ดีเนี่ยปลูกยังไงก็ไม่งาม สูตรดินปลูกสำหรับไม้กระถางก็คือเป็นดินที่เราปรุงขึ้นมาเพื่อที่จะให้พืชที่ปลูกในกระถางเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราจะผสมวัสดุทั้ง 3 อย่างเนี่ยเข้ากัน ตัวอินทรีย์วัตถุนะครับ แล้วก็จะมีดินนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นปุ๋ยคอกเก่า 1 ส่วน จากนั้นเราก็ใช้มือคลุกให้เข้ากัน หลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมในส่วนที่เป็นน้ำเตรียมน้ำมา 10 ลิตร เราจะใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย100 ซีซีลดลงไปในดินปลูกเราใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันไปด้วย ตรวจสอบความชื้น ตัวนี้อย่าให้ชื้นมากเกินไป เมื่อเราสามารถที่จะกำได้ก็สามารถใช้ได้แล้ว สามารถที่จะนำไปปลูกพืช ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ หรือเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆ ที่เราสามารถนำมาปลูกในกระถางได้ เพราะว่าสูตรดินปลูกสูตรนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของทำให้ต้นไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี ซึ่งดินปลูกสูตรนี้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้ปุ๋ยบ่อยๆ สูตรดินปลูกสำหรับไม้ในกระถางสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอสูตรดินปลูกสำหรับไม้กระถางนะครับสูตรดินปลูกสำหรับไม้กระถางก็คือเป็นดินที่เราปรุงขึ้นมาเพื่อที่จะให้พืชที่ปลูกในกระถางเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี การปลูกไม้ในกระถางเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่จำกัดบริเวณที่พืชสามารถหาอาหารได้ ก็จะมีแค่อยู่ในกระถาง แล้วก็การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ต่างๆ ก็จะอยู่ในกระถางเป็นพื้นที่ที่จำกัด แล้วก็มีปริมาณที่น้อย เราจึงจำเป็นต้องปรุงดินปลูกขึ้นมาเพื่อที่จะให้พืชเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดี โดยไม่จำเป็นที่จะต้องมาเติมปุ๋ยบ่อยๆนะครับเพราะว่าเราจะสร้างกระบวนการให้เกิดปุ๋ยภายในสูตรดินปลูกนี้เลย สำหรับอุปกรณ์นะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมมาก็คือดิน 2 ส่วนไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินทราย ดินร่วนก็สามารถนำมาใช้ได้ แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุ 2 ส่วน สามารถที่จะใช้เป็นใบไม้เศษหญ้า หรือเป็นขุยมะพร้าวแม้กระทั่งเป็นแกลบดิบเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ ส่วนที่เหลือก็จะมีปุ๋ยคอก 1 ส่วน หัวเชื้อจุลินทรีย์100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตร หรือถ้าเกิดท่านทำเองท่านก็สามารถใช้เยอะกว่านี้ก็ได้ ในกรณีที่ไม่มีจุลินทรีย์ชนิดใดเลยเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เดี๋ยวในธรรมชาติก็จะสร้างจุลินทรีย์ขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็จะมีบัวรดน้ำมีน้ำแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นภาชนะในการผสม สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราจะผสมวัสดุทั้ง 3 อย่างเนี่ยเข้ากัน ตัวอินทรีย์วัตถุนะครับ แล้วก็จะมีดินนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นปุ๋ยคอกเก่านะครับ1ส่วน จากนั้นเราก็ใช้มือคลุกให้เข้ากัน หลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมในส่วนที่เป็นน้ำจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันหน่อยตัวนี้แล้วก็ลดลงไปในดินปลูกเรา อย่าเพิ่งลดเยอะนะครับ ค่อยๆลดไปแล้วก็ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันไปด้วย หลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนที่เป็นดินปลูกกับน้ำเข้ากันแล้วนะครับเราก็ตรวจสอบความชื้นก็คือลองกำดูตัวนี้อย่าให้ชื้นมากเกินไป เมื่อเราสามารถที่จะกำได้ปล่อยมือแล้วก็สามารถที่จะแตกตัวได้เนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้ว น้ำที่เหลือที่เราผสมหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยหลังจากที่เราปลูกต้นไม้แล้วเราก็สามารถนำไปรดได้ ตัวอย่างนะครับในการใช้งานวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นไม้ประดับเราจะเปลี่ยนกระถางเพราะว่าตัวกระถางเนี้ยเล็กแล้วก็รากแน่นแล้วนะครับ หลังจากที่เราปลูกแล้วนะครับเราเปลี่ยนกระถางแล้วเนี่ยเราก็จะรดน้ำเราใช้น้ำที่เราผสมหัวเชื้อจุลินทรีย์ไว้แล้วนะครับมารดหลังจากที่เรารดน้ำเสร็จนะครับเราก็จะเก็บไว้ในเรือนเพาะชำ สำหรับดินสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะนำไปปลูกพืชไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆที่เราสามารถนำมาปลูกในกระถางได้หรือจะเป็นไม้ผลที่เราต้องการปลูกในกระถางอย่างพวกส้มจี๊ดอะไรต่างๆรวมไปถึงการปรุงดินปลูกเพื่อที่จะปลูกไม้ในเข่งก็สามารถที่จะนำดินสูตรนี้ไปใช้ได้ดินปลูกสูตรนี้นะครับถ้าเกิดยังไม่ปลูกเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บใส่กระสอบไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดซึ่งวิธีการเก็บนะครับเราก็จะเก็บใส่กระสอบแล้วนำไปไว้ในพื้นที่ที่แห้งอากาศถ่ายเทได้ดีไม่โดนแสงแดดตัวนี้ก็คือเราจะเลี้ยงจุลินทรีย์ไว้เลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านปลูกไม้ในกระถางท่านก็สามารถที่จะนำสูตรดินปลูกสูตรนี้ไปใช้งานได้เพราะว่าสูตรดินปลูกสูตรนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของทำให้ต้นไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีท่านต้องเข้าใจว่าในการปลูกต้นไม้ในกระถางเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่จำกัดบริเวณที่ต้องการหาอาหารของรากพืชเนี่ยจะมีน้อยซึ่งดินปลูกสูตรนี้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้ปุ๋ยบ่อยๆเพราะว่าเขาสามารถที่จะสร้างปุ๋ยในดินที่อยู่ในกระถางอยู่แล้วก็คือเราเตรียมไว้เลยการเริ่มต้นปลูกไม้ในกระถางเนี่ยดินปลูกเนี่ยจะมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากก็คือถ้าดินไม่ดีเนี่ยปลูกยังไงก็ไม่งามสูตรดินปลูกสำหรับไม้ในกระถางสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ